เราจะพามาลุยน้ำไปที่สวนผักนะคะ ทางเข้าสวนผักน้ำท่วมแล้วจ้า ตรงถนนที่ขี่ทุกวันก็ท่วมหมดแล้ว ต้องใช้แรงงานเดินผ่าน้ำเข้าไปที่สวนนะคะ ฮะ น้ำท่วมสะพานแล้วเหรอ ฝนตกอีกแล้วจ้า ตกได้ตกดี